สวัสดีค่ะ เซลปอยค่ะ วันนี้ปอยอยู่ที่ Mitsubishi Republic นะคะ จะพามารีวิวในส่วนของกระบะไททัน ตอนเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะว่ากระบะ ตอนเดียวของเราที่แถมทั้งตู้ทึบตรงนี้ให้อะไรบ้างในแคมเปญที่ปอยจะนำเสนอวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้ากันเลยนะคะ หน้าออกแบบใหม่นะคะ เป็นแบบ Advanced Dynamic Shield ค่ะ มาพร้อมโคมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างค่ะ ตรงนี้ของเรามาพร้อมตัวล้อ กระทะขอบ 15 นะคะ มาเริ่มดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของคนนั่งและคนขับตรงนี้กว้างขวางมากค่ะ ในส่วนของตัวเบาะจะเป็นเบาะแยกระหว่างคนนั่งและคนขับนะคะ หน้าจอวิทยุตรงนี้จะสามารถเล่น CD และยังสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ USB ได้ด้วยค่ะ ของตัวกระจกตรงนี้ปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตู้ทึบที่เราให้ลูกค้ากันเลยนะคะ ตู้ทึบที่เราให้ลูกค้าตรงนี้ความสูงจะอยู่ที่2 เมตร 10นะคะ สูงถึงนู่นปอยเอื้อมไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในด้วยนะคะว่าของเราเนี่ยมาตรฐานดีแค่ไหนค่ะ ตู้ทึบที่เราให้ตัวนี้จะมีไม้อัดอย่างดีเพื่อกันกระแทกในส่วนของตัวโครงตู้นะคะ ยังไม่พอค่ะ กระบะไลเนอร์ เราให้ของแท้จากศูนย์นะคะ ความสูงจาก พื้นกระบะไลเนอร์จนถึงหลังคา วัดจากตรงนี้นะคะ อยู่ที่2 เมตร 10ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแคมเปญและโปรโมชั่นที่ปอยจะนำเสนอณวันนี้นะคะ กันบ้างคะชอบไหมคะกับรถกระบะตอนเดียวที่ปอยนำเสนอณวันนี้นะคะ แคมเปญที่ปอยจะบอกวันนี้ก็คือใช้เงินออกรถเพียง 19,900 บาทค่ะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วค่ะ ลูกค้าจะได้ครบทุกสิ่งอย่างที่ปอยนำเสนอณวันนี้เลยค่ะ ลูกค้าสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อปอยได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะท้ายปอยขอฝากให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ทางช่องทางมิตซูรังสิตให้ปอยด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ปอยทำคลิปให้ลูกค้าต่อๆไปค่ะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย